โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำ breakfast กันนะคะ เมนูที่แหวนจะทำนะคะ ก็คือ toast ค่ะ เดี๋ยวจะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก้อนนี้นะคะ เป็นเตาอบของ Xiaomi นะคะ สำหรับโหมดแรกนะคะ ก็คือถูซือค่ะ ถูซือก็คือ toast ไว้อบขนมปังนะคะ ใช้เวลา สามนาทีสามสิบวิค่ะ โหมดที่สองนะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกาเลยค่ะ ก็คือจะเป็นต้านท่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไว้อบทาร์ตไข่ค่ะ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ โหมดที่สามฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือจีชื่อ จีชื่อนี้นะคะ ก็คืออบปีกไก่ค่ะ ใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ ต่อมานะคะ ฝั่งขวาอันแรกนะคะ ก็คือเข่าเชีย เข่าเชียก็คือไว้อบกุ้งหรือว่าอบอาหารทะเลได้ค่ะ ใช้เวลา สิบสอง นาทีค่ะ อันต่อมาก็คืออันกลางของฝั่งขวานะคะ โฉต้งก็คือแมนนวลค่ะ ตั้งเวลาเองได้ สุดท้ายนะคะ จื้อเฉียนก็คือ automatic ค่ะ จะเป็นโหมด auto สามารถเลือกได้ว่าจะอบอะไรค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้แหวนจะทำ toast ไง แกะออกมา ใช้ขนมปังอันนี้หนานุ่มมาก เดี๋ยวเปิดออกมานะคะ แล้วก็เอาขนมปังเนี่ยวางเข้าไป ไว้ตรงกลาง ตึง ก่อนที่จะอบอะค่ะ ให้ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ประมาณ ห้า มิลลิลิตรค่ะ ก็ฝาเนี้ยค่ะ เพื่อความนุ่มของขนมปังมากขึ้นนะคะ แล้วก็เรามาดู ก็ใช้เมนูเดิมที่แหวนเคยบอกนะคะ ถูซือหรือว่าโทสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กดลงไป ติ้ง เวลาทำความสะอาดนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่นำทิชชู่หรือว่าผ้าแห้งนะคะ เช็ดเนี่ย ก็โอเคแล้วเนี่ย อยู่ห้องมันสบายเกินไปเดี๋ยวเราลงไปทำงานที่ชั้นสี่กันนะคะ ชั้นสี่ก็จะมีห้องหนังสือค่ะ สามารถลงไปนั่งทำงานได้เลย เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กันที่ห้องสมุดของโครงการแล้ว เดี๋ยวแหวนนะคะ จะไปนั่งทำงานตรงนู้น ตอนนี้ก็คืออยู่ห้องสบายมากที่ ทำงานกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแหวนจะไปนั่งพักผ่อนตรงสระว่ายน้ำดีกว่า สระว่ายน้ำที่นี่นะคะ เป็นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool ก็คือวิวเนี่ยกว้างขวางมากเลยทีเดียว ไปนั่งอาบแดดซะหน่อย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวแหวนจะออกไปช้อปปิ้งที่แมคโครกันค่ะ ไปค่ะ เดินไปเนี่ยค่อนข้างใกล้มากๆเลย แค่เดินออกจากหน้าโครงการแล้วก็ เลี้ยวไป ถึงเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แมคโครเลยค่ะ เดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วก็จะมีเซเว่นอยู่ข้างหน้านี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปอีกสักนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแมคโครแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะแหวนก็เดินมาถึงแมคโครแจ้งวัฒนะแล้วค่ะ ซึ่งแมคโครแจ้งวัฒนะเนี่ยอยู่ติดกับโครงการเลย เดินมาเนี่ยใกล้มากๆเลยค่ะ แล้วก็สะดวกมากๆด้วยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ได้มาดูการใช้ชีวิต หนึ่ง วันอยู่ที่ Nue Noble แจ้งวัฒนะ ถ้าสนใจอยากจะซื้อห้องเช่าห้องหรือว่าตกแต่งห้อง สามารถติดต่อบริษัท Serve Property ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย